อันตรายจากการใช้เบอร์โทรศัพท์สมัคร Facebook ฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วเรารอดค่ะ เกริ่นแบบนี้ก่อนนะคะ สมัยนี้ที่เราเคยได้ยินข่าวว่ามีมิจฉาชีพเข้ามานะโลดแล่นใน Facebook ของเราแล้วไปหลอกให้เพื่อนของเราเนี่ยโอนเงินให้ โดยเพื่อนของเราเนี่ยเข้าใจว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของ Facebook เนี่ยทักเข้าไปขอยืมเงินนะคะ มันมีแบบนี้ค่ะ เกริ่นแบบนี้ก่อนนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของเราค่ะ กรณีที่เราไม่ได้ใช้งานนานๆค่ะ ค่ายโทรศัพท์ก็จะเอาไปเปิดสัญญาณก็คือเอาไปวางขาย แล้วถ้าเกิดว่ามีคนซื้อไป แล้วบุคคลคนนั้นล็อกอินเข้าผ่าน Facebook เมื่อล็อกอินเข้าผ่าน Facebook แต่มันยังผูกไว้กับเบอร์โทรนั้นอยู่ มิจฉาชีพจะทำแบบนี้นะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปล็อกอินเข้าสู่ Facebook แล้วกดลืมรหัส เมื่อกดลืมรหัส Facebook ก็จะส่งรหัส 6 หลักเข้าไปสู่เบอร์โทรนั้นค่ะ ซึ่งเบอร์โทรนั้นถูกมิจฉาชีพครอบครองเอาไว้แล้ว ฉะนั้นมิจฉาชีพก็จะเปลี่ยน password เข้าสู่ Facebook ของเรา อ้าว แล้วถ้าเข้าสู่ Facebook ของเราทำไม Facebook ของเราจึงไม่มีอะไรแจ้งเตือนมา หรือหนักไปกว่านั้นคือเราไม่รู้ตัวเลย ก่อนที่จะเข้าสู่ Facebook มันจะมีการแจ้งเตือนขึ้นไปให้มิจฉาชีพได้เห็นว่าต้องการออกจากระบบอื่น หรือให้ระบบอื่นๆที่กำลังเข้าอยู่ใน Facebook เนี้ยอยู่ในระบบต่อไป มิจฉาชีพก็จะกดอยู่ในระบบต่อไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด้งออกใช่ไหมเราก็จะรู้ตัวว่า Facebook เนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมอะไรได้เลยนะแต่มิจฉาชีพฉลาดมากเลยนะคะ กดให้เราอยู่ในระบบต่อ เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็ใช้ Facebook ได้ปกติ แต่หารู้ไหมว่าตัวมิจฉาชีพนั้นทักไปยืมเงินเพื่อนสนิทของเราเรียบร้อยแล้ว มิจฉาชีพเนี่ยรู้ได้อย่างไรว่าเพื่อนสนิทของเรามีใครบ้างนะคะ ในขณะที่เรากดเข้าไปใน Facebook เนี่ย Facebook จะนำส่งฟีดเฉพาะเพื่อนของเราเท่านั้น เฉพาะเพื่อนสนิทมิตรสหายคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์บ่อยๆเท่านั้น ที่จะโชว์มาให้หน้า Facebook ของเราเห็นก่อนเสมอ ฉะนั้นมิจฉาชีพจะเรียนรู้วิธีการคุยกับเพื่อนว่าเราใช้สรรพนามกับเพื่อนแบบไหน มันจะเนียนมากเลยนะ ฉะนั้นข้อดีของการรู้เราจะรอด แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยโอ้โหจบเลย ทีนี้ทางแก้ทำอย่างไร กรณีที่เราล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์ของเราจะต้องดูด้วยว่าเบอร์โทรศัพท์ของเรานั้นใช้งานอยู่ปัจจุบันหรือเปล่า ถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าเบอร์โทรของเราอ่ะเราจะมีการเปลี่ยนหรือเราจะทิ้งเบอร์โทรนี้ไป ฉะนั้นเราจะต้องใช้เบอร์ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ปัจจุบันนะคะเข้าไปผูกไว้กับบัญชี Facebook ส่วนตัวของเรา แล้วถอยเบอร์โทรเก่านั้นออกมาเป็นเบอร์โทรรองนะคะ อย่าเพิ่งลบออกเลยทันที เพราะถ้าเอาเบอร์ใหม่เข้าไปแล้วลบเบอร์เก่าออก Facebook ของเราก็จะโดนบล็อกได้ หรือใครที่มี Gmail ก็สามารถทำได้เอา Gmail เนี่ยเข้าไป สวมไว้เป็นข้อมูลการติดต่อหลักนะคะ ฉะนั้นให้เราเอา Gmail เนี่ยเข้าไปผูกไว้เป็น Gmail หลักก็ได้ แล้วเอา Hotmail นั้นเป็นรองนะคะ อย่าเพิ่งลบเลยทันทีให้เวลาผ่านไป 24 ชั่วโมงก่อนแล้วค่อยเอาเบอร์โทรรองหรืออีเมลรองเนี่ยออกไปนะ ฉะนั้นสามารถทำได้ เราจะล็อกอินผ่าน Gmail เราก็ได้ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้งานอยู่ปัจจุบันก็ได้ ฉะนั้นเป็นภัยใกล้ตัวมากๆที่หลายคนไม่รู้ อันนี้ครูมาฝากไว้นะคะ ฉะนั้นวิธีการทำแบบไหนนะคะ ครูคะหนูไม่รู้ว่าหนูจะแก้ไขอย่างไร เอาเบอร์โทรใหม่เข้าไปแบบไหนนะคะ ครูมีวิธีให้ทำตามนี้เลยนะคะ
เข้ามาที่ Facebook ของเราแล้วมองหาการตั้งค่า ดูที่กดเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ พอกดเข้าไปแล้วจะเห็นข้อมูลการติดต่อค่ะ ทีนี้ค่ะเราก็จะเห็นเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกไว้ใน Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ แล้วก็ Gmail แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่มเบอร์โทรที่เป็นปัจจุบันของเราจริงๆเนี่ยเข้าไป เมื่อเราใส่เบอร์โทรที่เป็นปัจจุบันของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ กดดำเนินการต่อค่ะ เมื่อเรากรอกเบอร์โทรศัพท์ใหม่ของเราลงไป Facebook ก็จะส่งรหัส 6-8 หลักเนี่ยเข้าไปในเบอร์โทรศัพท์ใหม่ของเราในช่อง Messenger ก็คือข้อความนั่นแหละนะ เราก็เอาเลขมายืนยันค่ะ ใส่เข้าไปแล้วกดยืนยัน เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็อย่าพึ่งลบเบอร์โทรศัพท์อันแรกของเราออกเลยทันที อย่าพึ่งนะคะ ให้รอเวลาอย่างน้อยคือมากกว่า 24 ชั่วโมงก่อนแล้วค่อยลบเบอร์โทรศัพท์อันแรกออก เพียงเท่านี้เราก็สามารถรู้การเคลื่อนไหวได้ทุกอย่างในบัญชี Facebook ของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้ผูกไว้กับเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นปัจจุบันของเราเรียบร้อยแล้ว
และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ในเพจครูจอมขวัญยิงแอดสายแข็ง หรือเพจยิงโฆษณาให้ปังยอดขายอลังการเพียง1นาทีค่ะ มีคำถามอะไรนะคะ สามารถทักถามได้เลย แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ